ที่นี่ใครมาก็คือได้อะไรดีๆเยอะครับ ขอพรขออะไรได้เยอะครับ ก็เราก็ขอตรงๆตรงตรงโต้ๆเลยครับ ก็คือบอกว่าอยากได้อะไรเราก็ขอตามนั้นก็คือก็ขอให้มันเป็นสิ่งที่เราดูแล้วมันมองเห็นได้เห็นชัดเจนว่าได้แน่ๆอะไรเงี้ยครับไม่ใช่ว่าขออะไรโอเวอร์แบบอะไรรางวัลที่หนึ่งวันที่สองอะไรเงี้ยก็คือเราขอไปเรื่อยๆครับแต่ก็รู้สึกว่าขอแล้วก็ได้มาตลอดเรื่อยๆมาตลอดครับ
สำหรับปาฏิหาริย์ของผมคือผมอยากมาทำงานที่สนพระราชวัง แล้วก็ ไม่มีรถใช้เพราะรถที่บ้านมีคันเดียวภรรยาก็ใช้อยู่ ผมก็เลยอธิษฐานกับ พ่อปู่ดำว่า อยากได้พาหนะ มาช่วยงานสนพระราชวัง เมื่อตอนปีใหม่ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นได้รับโชค ก้อนใหญ่ก็คือได้ ได้รถคันนี้ ทันที
ส่วนใหญ่ก็มาขอกันแล้วก็ได้
ครับ
ก็มาขอว่าขอให้สอบติดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็ได้กัน
ครับ
ขอให้เลื่อนตำแหน่งก็มีได้
ครับ
มันไม่ใช่ว่าแค่ลูกน้องนะครับผู้บังคับบัญชาหลายท่านก็มากราบไหว้
อืม
ซึ่งซึ่งก็ก็ยังเป็นใหญ่เป็นโตกัน ก็เคยเป็นศิษย์เก่าที่นี่ก็ไปโตก็มีครับ มีหลายท่านครับ
สวัสดีคุณผู้ชมแฟนรายการถามมูตอบมูทุกคนฮะคุณผู้ชมสถานที่นี้กำลังเป็นกระแสใน TikTok ฮะถามมูตอบมูจึงไม่พลาดที่จะพาคุณผู้ชมมามูที่สถานที่แห่งนี้ ซึ่งอยู่ที่สนพระราชวัง ใกล้ๆกับปากคลองตลาด นั่นก็คือศาลตราแผ่นดินครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมามูที่นี่นะฮะใครอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวของศาลตราแผ่นดิน ต้องติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับฝากคุณผู้ชมด้วยนะติดตามรายการเราทุกช่องทางนะครับทั้ง Facebook YouTube TikTok ถามมูตอบมูครับ
สถานีตำรวจนครบาลพระราชวัง สถานที่แห่งนี้เดิมเป็นบริเวณที่ตั้งวังของเจ้านายในราชวงศ์จักรี เรียกว่าวังท้ายวัดพระเชตุพน ซึ่งชาวจีนเรียกกันว่าซากักวัง หมายถึงวังณทางสามแพร่ง เนื่องจากวังตั้งอยู่ตรงทางสามแพร่ง ซึ่งเป็นจุดบรรจบของถนนมหาราชและถนนสนามชัย เป็นวังที่รัชกาลที่สามทรงสร้างพระราชทานให้ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นมาตยาพิทักษ์ จนถึงสมัยรัชกาลที่หก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยห้าสิบเจ็ด สถานีตำรวจนครบาลพระราชวัง ซึ่งเดิมตั้งอยู่ที่บริเวณตลาดท่าเตียน ได้ย้ายมาตั้งอยู่ณสถานที่ปัจจุบัน โดยใช้ตึกส่วนหนึ่งของวังเป็นอาคารที่ทำการส่วนหน้าของสถานีตำรวจ เป็นตึกเดี่ยวสร้างตามแบบสถาปัตยกรรมยุโรป ศิลปะบาร็อก กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียน สถานีตำรวจนครบาลพระราชวัง เป็นโบราณสถานสำคัญของชาติ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ
และตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หน้าศาลตราแผ่นดินครับซึ่งบริเวณนี้เนี่ยอยู่ทางด้านหลังของสนพระราชวังแห่งนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปกราบขอพรองค์พ่อปู่ดำตราแผ่นดินและท่านพระภูมิเจ้าที่ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ตำรวจนะฮะแล้วก็พี่ๆอาสารวมไปถึงประชาชนทั่วไปในบริเวณนี้เนี่ยให้ความเคารพนับถือเพราะท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ คุณผู้ชมตามไปมูกับผมดีกว่าเชิญครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
สุวรรณาศรีชัยชื่อเล่นชื่อพี่นาค่ะ
พี่สุวรรณา พี่นาเหรอครับ
ค่ะ
พี่นาดูแลอยู่จุดตรงนี้เหรอครับพี่
ใช่ค่ะ
อืมพี่ผมถามพี่หน่อยสิถ้าสมมติว่าเราจะมาสักการะองค์ปู่ดำนะครับแล้วก็ท่านตราแผ่นดินแล้วก็ท่านพระภูมิเจ้าที่ของที่เนี่ยเครื่องสักการะที่ต้องใช้มีอะไรบ้างอะครับพี่นาครับ
อ่า ก็จะมีดอกไม้พวงมาลัยนะคะแล้วก็มีธูปนะคะ
ครับ ครับ อือฮึ
แล้วก็จะมีเทียนนะคะ
ครับ
หรือว่าจะเป็น อ่า ข้าวสารอาหารแห้ง ผลไม้ก็ได้นะคะ
ข้าวสารอาหารแห้ง
ค่ะ
ข้าวสารอาหารแห้งเอาไปทำอะไรอะครับพี่
คือข้าวสารอาหารแห้งเนี่ย เราก็จะได้เอาไปส่งต่อให้กับผู้ยากไร้อะค่ะ
อ๋อ คือหมายความว่าถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าเตรียมมาเองก็เตรียมมาได้แต่ถ้าในกรณีที่ไม่ได้เตรียมมาหาไม่ได้ก็เอาข้าวสารมา
ได้ค่ะ ใช่ค่ะได้
อ๋ออย่างนี้คุณผู้ชม นะฮะคือต้องบอกคุณผู้ชมว่าจากที่คุยกับพี่นานะฮะสรุปได้ว่าศาลเนี่ยนะครับใช้ดอกไม้ในการไหว้ก็คือมีอยู่ตรงนี้แหละจุดที่ให้บริการเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วในในส่วนคนที่มาเนี่ยก็หยอดตู้ใช่ไหมพี่หรือว่าไงครับ
อ่า แล้วแต่ศรัทธา
ครับ
นะคะ ของผู้ที่จะบริจาคหยอดตู้
อ๋อก็คือหยอดตู้
ค่ะหยอดตู้ด้านนี้
ครับ
ค่ะ
นะฮะส่วนใครที่ไม่ได้เอามาเลยนะครับก็ไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ
ก็ไม่เป็นไร ค่ะ ไม่เป็นไร
เอาข้าวสารอาหารแห้งมาแทน
มาก็ได้
ครับซึ่งก็จะนำไปทำประโยชน์แจกจ่ายให้กับชุมชนหรือก็กับผู้ที่ยากไร้ต่อไปใช่ไหมครับพี่
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ทีนี้เทคนิคการขอพรถามพี่นานิดนึงขอยังไงพี่
การขอพรใช่ไหมคะ
ครับ
ส่วนตัวตัวพี่นาเองเคยขอ
ครับครับ
ก็คือจะขอได้ทุกๆเรื่องค่ะ ขอได้ทุกเรื่องว่าเราวันนี้เราตั้งใจจะมาขอพรอะไร
ครับ
แล้วก็จุดธูปค่ะ จุดเทียนไหว้พระแล้วก็เราก็ขอตรงนั้นเลยค่ะ จะมีก็จะมีคำบูชา แล้วก็จะมีค่ะมีตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
มีคาถาบูชาแล้วก็คำบูชาให้
อ๋อ
นะคะ ตัวนี้นะคะ
นี่ครับคุณผู้ชมเขาจะมีบทสวดให้นะฮะซึ่งคุณผู้ชมที่มาอาจจะบอกว่าไม่ทราบบทสวดหรือใดๆไม่ต้องกังวลเลยนะครับเขามีกระดาษให้สวดนะฮะนี่นะครับโอ้นะฮะแล้วต่อจากนี้ยังไงต่อครับพี่หลังจากที่สวดอันนี้แล้วทำยังไงต่อครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือก็วาง
ครับ
ค่ะ จุดวางธูปวางเทียนแล้วก็วางดอกไม้ ก็เสร็จได้ก็เสร็จเลยค่ะ
แค่นี้
ค่ะแค่นี้
บอกเรื่องที่ขอใช่ไหมพี่
ใช่ บอกเรื่องที่ขอเสร็จแล้วก็วางพวงมาลัยดอกไม้ข้าวสารอาหารแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่นาแล้วที่เขาบอกกันว่าคนที่แบบทำมาหากินไม่ขึ้นอ่ะหรือโดนคุณไสยหรือแบบโดนสิ่งไม่ดีติดตามมาแล้วทำให้ชีวิตแย่อะไรเงี้ยมากราบขอพรตรงตาแผ่นดินแล้วจะพลิกชีวิตจริงไหมพี่
มาได้ มาได้ค่ะ พลิกจริง อย่างพี่นา พี่นาพูดตรงๆว่าพี่นาติดหนี้นะ
ครับ
พี่นาติดหนี้นะสามหมื่นสองก่อนหน้านั้นนะติดหนี้สามหมื่นสองเจ้าหนี้จะมาเงินคืน แต่พี่นาไม่มีคืนให้
ครับ
เขาจะเอาคืนสามหมื่นสองเป๊ะแต่พี่ไม่มีคืนให้
ครับ
แล้วทีนี้พี่ก็มาจุดธูปขอพรพ่อปู่
อืม
บอกว่าลูกอยากหมดหนี้หมดสินสามหมื่นสองนี้
ครับ
จุดได้ประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นี่แหละ ประมาณนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีเจ้าหนี้มามาที่บ้านเลยนะ
อืม
มาที่บ้านมาโวยวายมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนกับว่าเป็นเรื่องเป็นราวเราต้องไปลงบันทึกลงอะไรอย่างเงี้ยที่ที่สนกลายเป็นว่าเราหลุดหนี้ไปตรงนั้นเลย
ครับ อ
โดยปืริยาย
ม อืม
ค่ะ
ส่วนตัวของพี่ที่แบบพี่อยู่ตรงเนี้ยถ้าพี่ให้พี่พูดถึงความผูกพันกับท่านน่ะพี่มีความผูกพันกับท่านยังไงบ้างครับ
มีมีค่ะ รักแล้วก็ชอบตรงนี้ มาอยู่ที่นี่แล้วสบายใจค่ะ จากเคยอยู่ครอบครัวที่บ้าน บางทีอยู่กับครอบครัวก็บางทีถามว่ามีความสุขไหมก็มีแต่เป็นบางอย่าง
ครับ ครับ
แต่พอเรามาอยู่ตรงนี้เราก็มีความสุขอีกอย่างเพราะเราได้เป็นจิตอาสามาอยู่ที่นี่มาอยู่กับปู่
ครับ
ค่ะ อันไหนที่เราเคยอ่าเป็นหนี้เราก็ได้หลุดค่ะ อย่างที่พี่พี่อีกพี่หนึ่งที่ที่แกพูดบอกว่าอ่าพี่แหม่มอะเมื่อกี้ที่ให้สัมภาษณ์ไปนะ
ครับครับ
นั่นก็เหมือนกันแกพูดกับพี่ว่าสองสามวันแกบอกว่าแกอยากได้เงินอยู่ๆแกก็ไม่ได้ลอตเตอรี่สองใบเหมือนกันเลขท้าย
อืม อืม
ได้จริงๆได้ที่เห็นสองสามวันนี้เอง
ครับ
ค่ะ
และณตอนเนี้ยศาลตรงเนี้ยจากที่แบบว่ารู้กันเฉพาะในกลุ่มจนปัจจุบันเนี้ยกลายเป็นว่ารู้กันทั่วไปทั้งประเทศแล้วอะ
อันนี้ได้จริง ค่ะ
ส่วนตัวพี่พี่เชื่อว่าเป็นเพราะว่าบารมีของท่านหรือว่าสิ่งใดๆครับ
เชื่อค่ะ
ครับ
เชื่อพี่เชื่อ
ครับ
ค่ะเป็นพ่อบารมีของพ่อปู่นะ
ครับ
ค่ะ
เหมือนท่านอยากจะให้คนได้รู้ไหมพี่หรือว่ายังไงครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ครับสวัสดีครับผมมาช่วยงานท่านสารวัตรที่นี่แล้วก็ พอเรามากราบไหว้หลวงปู่นะครับแล้วก็สักการะ ป้ายสัญลักษณ์แผ่นดินเนี่ยตราแผ่นดินเนี่ยผมก็มีออเดอร์เข้ามาตลอดนะครับก็ขอขอขอพรท่านตลอดว่าเอออยากค้าขายดีแล้วผมก็ค้าขายส่งออเดอร์แว่นต่างประเทศออกตลอดครับก็คือจากเงียบๆจากโควิดก็คือเราก็ได้ได้ดีขึ้นครับแล้วก็เราก็ไหว้มาตลอดแล้วก็ดูแลตลอดแล้วนี่ก็มาเป็นเป็นผู้ช่วยสารวัตรอยู่ที่นี่ครับเป็นอาสาที่นี่ด้วยแล้วก็ดูแลพวกจิตอาสาที่นี่ก็เลยทำให้เรามูอยู่ที่ตลอดครับก็เหมือนกับว่าที่นี่ใครมาก็คือได้อะไรดีๆเยอะครับขอพรขออะไรได้เยอะครับก็เราก็ขอตรงๆตรงตรงโต้ๆเลยครับก็คือบอกว่าอยากได้อะไรเราก็ขอตามนั้นก็คือก็ขอให้มันเป็นสิ่งที่เราดูแล้วมันมองเห็นได้เห็นชัดเจนว่าได้แน่ๆอะไรเงี้ยครับไม่ใช่ว่าขออะไรโอเวอร์แบบอะไรรางวัลที่หนึ่งวันที่สองอะไรเงี้ยก็คือเราขอไปเรื่อยๆครับแต่ก็รู้สึกว่าขอแล้วก็ได้มาตลอดเรื่อยๆมาตลอดครับ
สวัสดีครับผมรัชตะประสิทธิโชคเจ้านะครับพอดีเป็น ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่อยู่สน.พระราชวัง คือ สำหรับปาฏิหาริย์ของผมคือผมอยากมาทำงานที่ สน.พระราชวัง แล้วก็ ไม่มีรถใช้เพราะรถที่บ้านมีคันเดียวภรรยาก็ใช้อยู่ ผมก็เลยอธิษฐานกับ พ่อปู่ดำว่า อยากได้พาหนะ มาช่วยงานสน.พระราชวัง เมื่อตอนปีใหม่ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นได้รับโชค ก้อนใหญ่ก็คือได้ ได้รถคันนี้ ทันที แล้วก็ได้รับโชคต่อเนื่องมาเรื่อยๆเป็นค่าน้ำมันให้มาปฏิบัติงานเกี่ยวกับ การทำหน้าที่ของ เจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อเราจะได้มาเป็น กำลังสำรองช่วยเหลืองานราชการ ก็ภูมิใจมากและดีใจมากการ ขอพรกับตาแผ่นดินกับ สน.พระราชวังสำหรับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
สวัสดีครับท่านผู้กำกับคร
สวัสดีครับ
ับท่านผู้กำกับแนะนำตัวให้ชาวมูได้รู้จักกับท่านสักหน่อยครับ
สวัสดีครับผมพันตำรวจเอกภาวัฒน์วัฒนสุพัฒน์ครับผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลพระราชวังครับ
ครับ ท่านรับผิดชอบพื้นที่ตรงนี้
ครับใช่ครับอ่าดูเขตติดต่อก็ของสนชนะสงครามพระบรมมหาราชวังวัดโพก็อยู่ในพื้นที่ที่ผมต้องดูแลรับผิดชอบครับปากคลองตลาด
อืม ครับ อืม อ
บีโออะไรพืวกนี้อยู่ในพื้นที่ครับ
ม อ๋อเพราะว่าตรงนี้สถานที่ตรงนี้คือใกล้กับปากคลองตลาด
ใช่ครับ
อืมท่านครับรายการเรามาวันนี้ขออนุญาตเรียนถามท่านตรงๆเลย ตอนนี้ศาลตราแผ่นดินเป็นกระแสไปทั้งประเทศแล้ว
โอ้
คนรู้จักศาลตราแผ่นดินอยากจะมามูกันที่นี่
ครับ
ส่วนตัวของท่านท่านรู้สึกยังไงครับ
อ่าก็รู้สึกดีใจนะครับที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ที่เราเคารพ
ครับ
มีคนนับถือเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มาไหว้
ครับ
มันเป็นการเผยแผ่ทางศาสนาในอีกส่วนหนึ่งด้วย
ครับ
นะครับก็รู้สึกดีดีใจครับที่มีมีประชาชนมากราบไหว้ท่าน
ครับ
กับตาแผ่นดิน
ก่อนหน้านี้สถานที่ตรงนี้มีมานานแล้วเหรอครับท่านหรือว่ายังไงครับท่าน
เอ่อผมเคยดำรงตำแหน่งสารวัตรจราจรที่นี่เมื่อสิบปีที่แล้ว
อ๋อ
ก็ก็มีอยู่แล้วนะครับ
ฮะ
มันก็มีอยู่แล้วแต่เท่าที่ทราบเนี่ยมีมานานแล้ว
ผมได้ยินมาว่าเป็นร้อยปีนะ
เอ่อน่าจะได้ เพราะว่าจริงๆสถานีตำรวจนครบาลพระราชวังเนี่ย หน้ามันเป็นที่เป็นวังเก่าตรงนี้คือวังเก่า
อืมครับ
เป็นวังเก่านะครับไม่ใช่ว่าเป็นสถานที่ที่มาก่อสร้างแต่ก่อนตำรวจอยู่ที่วังเก่าและพอ
ครับ อ๋อ
จำนวนตำรวจเยอะขึ้นก็ต้องมีการก่อสร้างก็เลยมาขอพื้นที่สร้างสถานีตำรวจข้างหลังเนี่ยครับแต่ข้างหน้าก็ยังเป็นวัง
อืม
วังเก่าอยู่ครับ
งั้นก็หมายหมายความว่าพื้นที่ที่ตั้งศาลตรงนี้ก็เป็นที่ของวังเดิมด้วย
ก็อาจจะใช่ครับผมใช่ครับ
อุ๊ย อ๋อ
ครับ
อืมฮึอืมเรื่องราวความเป็นมาที่ท่านได้ยินมาจากลูกน้องของท่านหรือใดๆเนี่ยครับเขาเล่าให้ท่านฟังมีบ้างไหมครับประสบการณ์ที่แบบเขาเล่าให้ท่านฟัง
โอ้โห เยอะเลยครับ
ฮะ
เยอะเลยครับส่วนใหญ่ก็มาขอกันแล้วก็ได้
ครับ
ก็มาขอว่าขอให้สอบติดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็ได้กัน
ครับ
ขอให้เลื่อนตำแหน่งก็มีได้
ครับ
มันไม่ใช่ว่าแค่ลูกน้องนะครับผู้บังคับบัญชาหลายท่านก็มากราบไหว้
อื
ซึ่งซึ่งก็ก็ยังเป็นใหญ่เป็นโตกันก็เคยเป็นศิษย์เก่าที่นี่ก็ไปโตก็มีครับมีหลายท่านครับ
ม อ๋อ ตราแผ่นดินเนี่ยคือสัญลักษณ์ประจำประเทศเหรอครับอาจารย์ใช่ไหมครับ
ตราแผ่นดินเนี่ยมันเป็นตราโล่เขนที่ที่อยู่บนหมวกของตำรวจ
อ๋อที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะฮะ
อ่าใช่ใช่ครับใช่
แล้วจริงไหมครับท่านที่เขาบอกว่าไม่มีอาถรรพ์หรือคุณไสยมนต์ดำใดๆจะเอาชนะตราแผ่นดินได้
ใช่ครับใช่ครับ
อุ๊ยจริงเหรอครับท่าน
ครับครับ
อุ๊ยมันเป็นยังไงอะครับท่านพอจะเล่าได้ไหมฮะ
คือคือจริงๆแล้วตำรวจอ่ะมีหน้าที่พิทักษ์สันติราษฎร์ดูแลประชาชน
ครับ
นะครับการที่จะเจออะไรสิ่งที่ไม่ดีเหมือนกับว่าตัวนี้จะเป็นตัวป้องกันไม่ให้เกิดสิ่งเลวร้ายก็เหมือนกับการที่ตำรวจไปปฏิบัติหน้าที่ เหมือนกันครับ
อืม ครับทีนี้ส่วนตัวของท่านเองท่านขอพร กับตราแผ่นดินแล้วก็องค์พ่อปู่ดำแล้วก็ท่านเจ้าที่เนี่ยส่วนใหญ่ท่านขอเรื่องอะไรอะครับ
เอ่อตั้งแต่ผมมาดำรงตำแหน่งเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจเนี่ย
ครับครับ ครับ
พอเวลาที่เราจะมีการรับเสด็จหรือจะมีภารกิจสำคัญเนี่ยผมก็จะมากราบไหว้
อืม ครับ
หรือเป็นในวันตำรวจผมก็จะมากราบไหว้จริงๆอะผมจะมากราบไหว้ท่านนะทุกสัปดาห์นะครับเพื่อจะขอให้ ตำรวจที่สนพระราชวังเนี่ยปฏิบัติหน้าที่เนี่ยให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัยให้รู้สึกมีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจ
อื มครับครับอืม อ่า
ครับในในส่วนที่ผมขอก็ขอภาพรวม
ครับ
ครับแต่มันก็มีเล็กๆแบบอือยากถูกหวยเหมือนกันอะไรก็นิดนึงก็
ครับ แล้วแล้วถูกไหมท่าน
ก็เคยมีถูกครั้งหนึ่งครับก็มีครับแต่แต่ส่วนใหญ่คนที่เขาขอขอกันเลยก็เยอะนะครับเยอะ
เหรอ อื
ก็มีมาเนี่ยอย่างช้างเชิงอะไรพวกนี้ก็มีคนมาถวาย
ม ครับ
เพราะถ้าถูกอะไรถือสมปรารถนาก็จะมาซื้อให้
อืมก็สรุปง่ายๆก็คือว่าสถานที่ตรงเนี้ยคือเป็นสถานที่ที่ตำรวจของสนพระราชวังไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนรุ่นไหนรุ่นไหนเนี่ยเคารพนับถืออยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ประชาชนแถวนี้ก็เคารพนับถืออยู่แล้วแต่วันนี้มันดันกลายเป็นว่ากลายเป็นทั้งประเทศรู้จักท่านแล้ว
ใช่ครับ ครับ
ท่านอ่าถ้าตรงนี้จะกลายเป็นแลนด์มาร์คมูแห่งใหม่ของกรุงเทพท่านรู้สึกไงครับ
เอ่อถ้า มันก็คงดีในหลายๆด้านนะครับ
ครับ
ทั้งทำให้ประชาชนรู้จักสถานที่รู้จักว่ามีความอ่าว่าตรงนี้มีอะไรที่น่าจะมากราบไหว้
ครับ
บางคนนี่ถ้าเขามีดวงหรือเขามีจิตที่ผูกกับทางนี้ก็อาจจะสมประสงค์กับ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 สิ่งที่เขาขอก็ได้ครับครับ
อืมอืมอืม แล้วพรอะไรอะครับท่านที่แบบท่านแนะพอจะแนะนำได้ไหมว่าถ้าขอเรื่องนี้ต้องได้แน่ๆเลยอะครับ
อืม ที่ผมฟังมานะรวมถึงตัวผมเองนะครับ
ครับครับ
แต่ก่อนเนี่ยที่ผมอยู่เมื่อตอนสิบปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ผมจะย้ายไปผมก็บอกท่านว่ามากราบท่านว่าถ้าผม มีคุณสมบัติที่ดีหรือเป็นคนที่ตั้งใจทำงานดีขอให้ผมได้กลับมาปฏิบัติหน้าที่ที่นี่อีกซึ่งก็กลับมา
ครับ ครับ ปรากฏคือได้กลับมาจริงๆ
ก็กลับมา
อุ้ย
ปีที่แล้วผมเป็นรองผู้กำกับที่นี่
ครับ
แล้วปีนี้ก็มาเป็นผู้กำกับ ที่นี่
อุ้
ก็อยู่ที่นี่
ย
<laughs> มีหลายคนมีหลายคนไม่ใช่ผมคนเดียวมีมีมีหลายคน
ครับ
ที่ที่บอกว่าขอนี่มาขอเลยบอกว่าผมขอนะก็อยู่ที่นี่ขึ้นที่นี่แล้วก็มีก็มี
คือขอท่านตรงๆบอกท่านตรงๆเลยอะครับ
ครับครับ
เรื่องที่เราอยากจะได้เนี่ยนะฮะ
ใช่ครับใช่
โอ้โหคุณผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเกินไปหรือเปล่า
<laughs> โอเคไม่เป็นไรงั้นขอบพระคุณท่านนะครับขอบพระคุณครับท่านครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
คือรอบนี้ขอว่าก็ได้นั่งคุยกับเพื่อนวันนั้นก็รู้แล้วว่าจะไม่ต้องมาจัดศาลก็เลยบอกว่าพ่อปู่คะลูกขออนุญาตทุกทีมาไหว้พ่อปู่เราจะไม่เคยจุดธูปนะคะเราจะได้แต่ยกมือไหว้แต่วันนั้นเข้ามาจุดธูปก็บอกพ่อปู่ว่าพ่อปู่คะลูกขออนุญาตขอมีโชคมีลาภลอตเตอรี่ที่ซื้ออยู่สองใบขอให้ถูกโชคนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ทำงานไม่ได้คิดอะไรได้สองวันค่ะ พอสองวันเสร็จ ลอตเตอรี่ก็ยังไม่รู้กลับมาอีกวันนึงเข้ามาทำงานเขาบอกว่ามีเลขท้ายสามตัวศูนย์เจ็ดศูนย์ก็เลยได้อะค่ะ ได้มาสองใบค่ะ แต่ว่าในห้องของพวกเราจิตอาสาเนี่ย จะถูกกันเรื่อยๆแล้วรันกันมาซึ่งเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลแต่ส่วนมากจะขอยานพาหนะทำงานนะคะเพราะพวกเราทำงานเป็นจิตอาสาซึ่งไม่มีอัตราเงินเดือนค่ะคือตัวพี่เองเนี่ยทุกครั้งที่เข้ามาเราจะเลิกงานมาตอนประมาณตีหนึ่งตีสองแล้วเราอ่ะจะขอเรามีความรู้สึกว่ามันเกิดอะไรเล็กๆอะค่ะด้วยเราเป็นคนสวดมนต์ไหว้พระเราจะรู้สึกเหมือนเหมือนที่ไปที่เขาไปกันทั่วๆไปตอนมาไม่ได้โปร่งใสขนาดนี้ค่ะแต่ตอนนี้เริ่มเริ่มสะอาดโปร่งใสและเหมือนสว่างอะค่ะเลยเชื่อเรื่องลี้ลับนิดหน่อยอะค่ะด้วยเป็นสถานที่ด้วยนะคะเลยเชื่อ คืออยากให้มุ่งมั่นและตั้งใจในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วตรงนี้เรามาขอเพื่อเป็นสิ่งประกอบใจเราอะค่ะความรู้สึกแต่ทั้งหมดมันก็ขึ้นอยู่กับที่เราทำความดีด้วยอะค่ะแล้วแรงปรารถนาลึกๆของเราอะค่ะมันช่วยให้เราได้ประสบความสำเร็จแต่ของพี่เองเนี่ย จากที่ไม่เคยคิดว่ามาทำงานทุกวันแต่เราต้องมีค่าใช้จ่ายแต่มาได้เรื่อยๆอะค่ะแล้วสิ่งต่างๆคือเพื่อนฝูงเริ่มกลับมาใช้หนี้ใช้สินนะคะความเชื่อส่วนตัวนะคะต้องบอกว่าเป็นความเชื่อของเราเอง
สวัสดีครับผมดาบตำรวจสยามคือสูงเนิน เจ้าหน้าที่จราจรสนพระราชวังนะครับกับผม เกิดปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เกิดที่นี่สนพระราชวังตั้งแต่ เด็กๆเลยนะครับ ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยศาลข้างหลังเนี่ยของผมเนี่ยเป็นศาล ตาแผ่นดินซึ่งผมเกิดมาผมก็ก็เห็นอยู่แล้วว่า ว่ามันมีศาลอยู่สามศาลแต่ไม่ใช่ศาลลักษณะนี้นะครับเป็นศาลสีแดงซึ่ง หันหน้าไปทางไปทางทิศตะวันตกนะครับด้านนี้นะครับเป็นสามศาลศาลพ่อปู่ลิ้นดำอยู่ด้านนี้ศาลแผ่นดินจะอยู่ตรงกลางแล้วศาลเจ้าที่จะอยู่อีกด้านหนึ่ง ติดกันเป็นเป็นไม้เก่าๆเริ่มผุพังแล้วเลยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก็เลยท่าน สวปไกรเลิศบัวแก้วถ้าผมจำไม่ผิดนะผมยังเป็นเด็กลูกตำรวจอยู่ท่านได้ทำนุบำรุง โดยสร้างศาลใหม่แห่งนี้ เมื่อปีสองแปด จัดงานฉลอง ประมาณ เจ็ดแปด วันมีงานฉลอง แล้วก็ได้สร้างศาลใหม่นี้ขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ศาลตาแผ่นดินเนี่ย ให้ผมหลายอย่าง ผมเคย สอบตำรวจตอนนั้นผมมา ขอไว้ขอไว้ว่าถ้าผมสอบตำรวจติด ผมจะมากวาดศาลกลับบ้านมาทีไรผมจะต้องมากวาดศาลให้สะอาดมีใบไม้อะไร มากวาดเป็นเวลาหนึ่งปี เสร็จแล้วพอผมได้สอบผมติด ติดได้ตำรวจผมก็ดีใจผมต้องกลับบ้านมากวาดศาลทุกครั้งผมรู้สึกภูมิใจที่ได้อยู่ที่นี่และเกิดที่นี่ และผมก็จะเกษียณที่นี่ครับ มันจะมีคลองอยู่คลองหนึ่งผมประมาณ เจ็ดแปด ขวบ คลองหลอดนี่ครับเดินประมาณสาม สามร้อยเมตรสองร้อยเมตรตรงนี้นะครับไปเล่นน้ำกันกับเพื่อนสามคน พอเล่นเสร็จผมก็ว่ายน้ำกับเพื่อนแหละครับสองคน อ่าผมให้เพื่อนว่ายไปก่อนนำหน้าไปแล้วผมผมว่ายตามหลังข้าเพื่อจะข้ามไปฝั่งนู้นผมหมดแรง ผมหมดแรงผมรู้สึกว่าผมจม จมน้ำลงไปเลยแล้วผม พอจมปุ๊บ ผมมั่นใจว่าผมจมแล้วแต่มีความรู้สึกรู้สึกหนึ่งซึ่ง ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มีใคร ผลักผมขึ้นมาจากน้ำ ผลักขึ้นผมขึ้นมาจากน้ำ ผมกินน้ำมาหลายอึกเลยเสร็จแล้วผมก็เลยกั้นใจจากนั้นกั้นใจว่าไปอีกฝั่งหนึ่ง ผมคิดว่าถ้าไม่ไม่มีใครผลักผมตอนนั้นผมน่าจะอยู่ในคลองหลอดไปเรียบร้อยแล้ว แต่นี่เป็นประสบการณ์ของผมเองนะอย่าไปคิดอะไรมากผมเล่าสนุกสนุกนะครับตอนนั้นผมซนมากเป็นลูกตำรวจ มีเรื่องตำคุณไสยมนต์ดำต่างๆเรื่องไม่ดีรู้สึกว่า ตัวเองผิดปกติโดยไม่รู้สาเหตุผมขอแนะนำนะครับลองลองมากราบไหว้ตาแผ่นดินที่สน.พระราชวังดู ลองมาดูครับว่า มันจะ ช่วยท่านได้หรือไม่ผมขอเชื้อเชิญนะครับ
สำหรับคุณผู้ชมนะฮะที่ติดตามรายการเรานะครับผมบอกเลยว่า อี พี นี้เนี่ยอยากแนะนำให้คุณผู้ชมลองมาไหว้ดูที่นี่นะฮะเขาเลื่องลือกันนะคุณผู้ชมทั้งเรื่องของการเลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือแม้จะเป็นใครที่ถูกคุณไสยแล้วก็ชีวิตติดๆขัดๆนะครับลองมากราบขอพรท่านดูแล้วกันที่นี่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับส่วนดอกไม้แล้วก็เครื่องไหว้หาง่ายมากเพราะว่าอยู่ใกล้ปากคลองตลาดนะส่วนคุณผู้ชมที่จะมาที่นี่แล้ว ในในเรื่องของการเดินทางนะฮะ มาได้รถ ใต้ดินคุณผู้ชมหลายสถานีเลยนะแถวๆปากคลองตลาดเนี่ยมาได้เลยนะครับหรือจะรถส่วนตัวมาก็อาจจะต้องวนหากันหน่อยละกันนะครับแต่อยากให้มาครับเพราะว่าเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ที่นี่ขลังจริงๆนะฮะฝากคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานถามมูตอบมูของเราด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามรายการถามมูตอบมูของเราด้วยทุกๆ อี พี ทั้ง อี พี ใหม่ อี พี เก่าย้อนดูได้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับทุกเรื่องราวชาวมูรายการถามมูตอบมูจะพาไปมูไปดูไปคุยสำหรับวันนี้ผมสวัสดีนะครับ